เชฟยกสูง Z71 คันนี้ตัวท็อปนะคะ Full Option เลยนะลูกค้านะ สีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ วัยรุ่นประเทศเชฟนะ ถูกใจแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะจัดไปนะเป็นปี 18.19 นะคะ เปิดราคาขายที่ 380,000 บาทนะคะ เชฟโปรแรงโปรร้อนเหมือนสีรถนะ เอาไปเลยโปรขับฟรี 5 เดือนนะคะผ่อนตลอดสัญญาที่ 6,800 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์เดี๋ยวไปดูตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้นี่หล่อๆเลยนะคะ ลูกค้าตาไฟใสๆเลย กระจังหน้าก็คือสวยกิ๊บมากเลยนะน็อตไม่มีรอยขยับแผ่นเพจ อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูนะคะอ่ะมกอยู่แบบ ABS นะลูกค้านะ คันนี้นะคะเดิมๆโรงงานเลยนะล้อก็เดิมนะลูกค้านะ เดิมหมดเลยนะคะไมล์อยู่ที่ 70,000นะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ 7 นิ้วเกียร์ Duramax 6 speed นะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน แคปเปิดได้เม็ดอาร์สวยๆบล็อกแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายนะลูกค้านะ ด้านท้ายนะคะ LTZ ตัวท็อปนะลูกค้า มีกล้อง 2 ตัวนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้อีกนะ โอ้โห ไม่ต้องกลัวว่าจะชนเลยนะคะ ใครสนใจนะคันนี้นะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์นะ ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ต่างจังหวัดก็มีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้พี่ถึงบ้านจ้า